จงเป็นบุคคลที่ฟังธรรม ฟังเรื่องใดก็ตามให้ฟังเรื่องนั้นบ่อยๆ จนเป็นการฟังที่มาก เมื่อมากแล้วก็จะคล่องปากและก็จะทรงจำได้ขึ้นใจ เมื่อทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจแล้ว ก็จะมีความรู้ที่มีวสีที่มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญในเรื่องนั้นๆ เมื่อเราฟังเรื่องนั้นๆ ฟังแต่ละครั้งอ่ะมันจะเข้าใจไม่ไม่เหมือนกัน ทุกครั้งที่ฟัง ดังนั้นการฟังมากๆเนี่ยก็คือฟังเรื่องเดียวนั่นแหละ ฟังบ่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ฟังบ่อยๆก็จะทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจ และก็จะรู้แจ้งแทงตลอดได้ด้วยการรู้ที่สั่งสมมานั่นแหละ <laughs> รู้แจ้งแทงตลอดด้วยปัญญาอันแหลมคม